ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง การประกอบพิธี พุทธาภิเษกอธิษฐานจิตเดียว โดยพระอาจารย์ประสูติปิยธรรมโม เจ้าตำรับต้นตำราพญาเสือเฒ่านอนกิน เอกลักษณ์อันเอกอุ หนึ่งเดียวแห่งสยามประเทศ พลังแห่งพุทธาคม ผสานผสมกับมหาวิชา ตักกศิลาเขาอ้อ ก่อเกื้อร่วมหนุนด้วยพลังแห่งธรรมชาติ ดิน น้ำ ลม และไฟ ส่วนเสกยังบริเวณถ้ำเสือ เลิกยามเสือออกหากิน รับพลังสุริยันและจันทรา น้อยครั้งจะมีพิธีเข้มข้นเช่นนี้ ร่วมส่งท้ายปลายปีกับวัตถุมงคลทรงคุณค่า กับพระปิดตาเสือนอนกิน รุ่นแรก แห่งวัดถ้ำในเตา แล้วพบกันในงานมหาพุทธาภิเษกใหญ่ในวันที่ 4 ตุลาคม 2568 ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง